อือหือสวัสดีค่ะเนี่ยสวัสดีค่ะ โอ้ยตัวลิศก็ชอบเล่นอ่ะเนี่ย
ตัวแม่ได้ต้องเล่น ตัวแม่ ตัวแม่ได้ต้องเล่น
เหรอ
แม่ได้ต้องเล่น
โอ้โห
แม่ได้ต้องเล่น
เหรอชอบเล่นเหมือนกันเหรอ
ตัวแม่ ตัวแม่
โอ้โห
ตัวแม่ได้เล่นเหมือนกัน
ชอบเล่นเหมือนกันเลยอ่ะ อุ้ย อือหือมันคิดถึงน้องลิศแน่ๆเลยมาหาลิศทุกวันหาลิศทุกตัวเลยอ่ะ
มันมีอันนี้ด้วย
อือหืออยากเล่นกับลิศหมดเลยอ่ะ ใครๆก็อยากเล่นกับลิศนะเนี่ย
ตัวแม่ด้วย แม่จับตัวนี้ไว้
เฮ้ยขอบคุณค่ะลิศแน่ๆเลย อุ้ย
น้ำมันเล่นประมาณเดียว น้ำมันเล่นจะมาเดียว
อืม
มันได้ทำไม
เหรอ อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ย
อืม
มันมองตามอลิสเลย
มันดูไม่ตาด้วย
เอาไม่ถ้ามันอันสั้นนะลูกมันจะขวนไม่ได้สิ
มันไม่หวน
เหรอไม่ขวนเหรอ
มันน้ำน้ำไม่หวน
กินไหมกินหญ้าไหม เอ้ย
มัน
อะลูก
มันเล่นเลย มันชอบกินมันไม่อย่างไร
เหรอชอบกินไหมไหมของอลิสอ่ะ มันไม่ชอบของแม่ตาเนาะ
มันกิน
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ทุกท่านค่ะพูดคุยกันได้นะคะ
มัน มันได้มันกินใบไม้อย่างไรด้วย
อุ้ย ไม่ไม่ลิสหลุดอ่ะมันมองหาใหญ่เลยน่ะ เอ้ย
มันกิน
มันได้ยินเสียงลิสอยู่ตรงนี้แน่ๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันกำลังหาที่ลงอยู่แล้วล่ะ มีมาเพิ่มไหมนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยลิสใกล้เกินไปมันจะขวนลิสเอาอันยาวๆลิสห้ามเอาอันสั้น
เจ็บ
เดี๋ยวมือไปเนี่ยลิสถือฝั่งนี้ เออ ขอหน่อยค่ะ
อะไร
มันบอกขอหน่อยค่ะ
ที่ในในแล้วมันเล่น
อุ๊ย
มันมันเล่นในแล้วด้วยอ่ะ
เออลิต้องระวัดระวังนะลิปมันยาวนะลูก
มันมันนอนมันมาไปเล่นมันมันนอนแล้ว
อุ้ยมียุงนะเนี่ย
บ้านมันมันมียุง
ใช่
มันยังยังอยู่ไป มันเล่น ได้มีไหม
ถ้าไม่มีอะค่ะ อุ๊ยใครมันวิ่งมา
เอาไว้หน่อย
ไปตรงนู้นไหมไปกรงเดิมไหมมันจะได้กระโดดได้อะหัวมันโป๊กอะลูกปะไปตรงนู้นปะ มันจะได้กระโดดได้สบายสบายปะ กระโดดขึ้นมาได้ไหมอ้วนๆกระโดดขึ้นมาได้ไหม
ด้วยด้วยมาจะดูมาได้ ไม่ว่ามันดำแบบนี้
อ๋อ
ด้วยด้วยอะไรโดดดูได้ไหม ตุนได้
นู่นอลิสของอลิสมาอีกแล้ว
อย่าโดด อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด อย่าโดดอย่าโดดดูมันมา มันมันโดดโดดดินได้หรอกไหม
อุ้ย ใช่มันชอบกินหญ้าของน้องอลิสอะมันลงมาได้ไหมน่ะตัวของน้องอลิสตัวเล็กๆอยู่ข้างบนอะ
ดาโดด
ไปทุกท่านนะคะพูดคุยกันได้นะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปแล้ว
กระโดดไหวไหมเอ้ารีบปล่อยให้มันนะ
แล้วมัน
เฮ้ย มันกระโดดได้ด้วยอะลิสดูสิ เฮ้ยมันไต่ขึ้นข้างบนได้ด้วยอะ
หน่อยมัน หน่อยมันมี
โอ้ยแข็งแรงจังเลยอะ
มันนู้นนู้นนู้น
โอ้ย ขึ้นสูงจังเลยอะ
ไม่เอาไม่กี่ตัวไม่เจ็บไหมไม่หนักไม่ได้ตัวแต่นี่มันมี
สวัสดี นี่ลิงเลย
มาที่
ลิมันคือลิงหรือเปล่าเนี่ย ที่ร้องเพลงลิงให้มันฟังสิ มันคือลิงหรือเปล่าเนี่ย
มันตัวด้วยได้ได้เหลืองได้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  แบบนี้แมว แมวแมวร่วม
ไหนอุ้ยใครทำอ่ะ
แมวดำ
แมวทำเหรอ
แมวมันดำร่วม แมวมันดำร่วม แมวร่วม
เอาเอาเอา
เจ๊หนองไม่ได้ด้วยอ่ะ
ใช่อ่ะ ไอ้อ้วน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 ขึ้นมาแล้วขึ้นไหวไหมเราอ่ะ ไต่ขึ้นมาไหวไหม
ไม่ มันไม่ไหว
เออ
มันได้แบบนี้ไหวมันได้แบบแบบแบบนี้ไหว
เนาะต้องไต่เบาๆอ่ะ
มันต้องแบบว่า ในว่ามันแบบแบบนี้ไม่ได้
<laughs> อ้วนเกินไปแน่ๆเลยเนาะ
ตัวนี้มัน
แล้วตัวของลินมันไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหว
ไม่ไหวเหมือนกันเอ้ย
มันเล่นเดือน
ขอเล่นบ้างอะ
มันดับยัง
อุ้ยระวังตกนะไม่ต้าไม่มีมือจับลินนะ มามาข้างนี้
จะตรวจบ้านหน้าแมว
อะไร เออกวาดเลย มีมดไหมน่ะไม่กวาดอะ อ้าวไม่มีเล่นได้ เอ้ย
มดหน้าแมว
ไอ้เจ้ารูปหล่อ รูปหล่อ
อยากมดหน้าแมว
โอ้โห เก่งจังเลยอะกวาดมดให้แมวด้วยเหรอ
บ้านแมวมีมด มีมีบวชด้วย
ไหวไหมเนี่ยเราอะไอ้อ้วน ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยเรา
ตกอยู่ไหนไม่ได้ตกอยู่ไหน
อะไรนะคะ
ตกแมว
อยู่ไหนไม่รู้ป้าอ้อไว้ไหนไม่รู้มั้ง
ตกแมวไว้จะนุ่น แมวไว้มัน มันนอน
ไหว
นอนนอน ตรงนู้นด้วยอยู่เบ๊ะนอนตรงนู้นทำทำไม่ได้ดุ
ใครยืม
ไอ้อยู่มาตัว ตัวตรงนี้
อุ้ย
ตัวตรงนี้ด้วย ตรงนี้มันมีเยอะ
ตรงไหน
ตรงนี้
โอ้โห กวาดมดให้แมวเหรอ
แต่ว่าตรงนี้แมว แมวกินอะไรเยอะ
โอ้มันมีมดจริงๆด้วยระวังมันเข้ารองเท้าลิ้นนั่นน่ะ ลิเดินมาทางนี้ไหมไม่มีมด เอาลิมันโชว์อลิสอีกแล้ว มันไต่กรงโชว์อลิสอีกแล้ว มันเป็นลิงแน่ๆเลยเนี่ย
เบี้ยเบี้ยมาเบี้ยด้วยได้หนูได้เลยหนูได้ ตรงนั้นชอบกินด้วยตัวอะไรอะไรอยู่ได้อยู่ดัง
อลิสอย่ากวาดไปหาแมวสิลิสต้องกวาดออกไปไกลๆสิ อุ้ยคิดว่าอลิสเล่นกับมันมั้ง
ใจ แม่ตกใจ ปวดบ้านหน้าแมวเลย
ระวังมดกัดนะลิส อุ้ยแมวมันต้องดีใจแน่ๆเลยบ้านมันจะสะอาดแล้วเนี่ย
มันต้องดีใจบ้านมันแม่
ใช่ลิสใจดีเหรอ
แต่ดูตัวบ้านแมว
ลิสไปดูแมวดำกรงนู้นไหม เอ้าทำไมเราไม่ไปหาเพื่อนๆนะดอลล่าร์ เพื่อนๆไปรออยู่ตรงนู้นน่ะเราสันโดษนะเราอะ พาไปดูบ้านเด็ก
ได้ยังกล่องไว้หน่อย
ๆอ๋อที่ตักผงเหรอ ป้าอ้อไว้ไหนไม่รู้อ่ะลูก
ไว้ใจนู้น
เหรอ
มันเดียว
กวาดไว้ข้างๆนี้ก็ได้ค่ะ <laughs> กวาดกองไว้ตรงนี้ก็ได้ กองไว้ก่อนเดี๋ยวรอป้าอ้อมาแล้วลิถามนะ ที่ตักขยะอยู่ไหนคะ อย่างนี้นะไอ้ต้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ้อเอาไว้ตรงไหนอ่ะ
ไม่ว่าไหนไหน
โน้เดี๋ยวรอป้าอ้อมาก่อนเนาะลิกวาดกองไว้ก่อนลิหลบไปเดี๋ยวมดเข้ารองเท้าลินะ
ดองนะแมวมามาให้ แมวแมวมาให้
อ๋อให้แมวมาให้อ่ะ มันเหนื่อยแล้วมั้งนะลูก
แมว
มันไม่เล่นกับเราแล้วอะ รีบไปดูดอลล่าร์สิ มันแอบอยู่ตรงนู้นตัวเดียวอะ ตรงนู้นเลยนะ ไปตามหาให้มันมาอยู่กับเพื่อนๆไหม มันจะได้ไม่เหงาไหม
คุณยายอยากคนบ้าบอก
ค่ะ
ไม่
ไปไหมเมียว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  เดี๋ยวมันกำลังจะไปกับอลิสแล้วน่ะ นู่นมันแอบอยู่ตรงนู้น เอ้า มันหายไปแล้ว
โดนด้ามันไหน
มันแอบอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย มันแอบอยู่มุมนี้ตัวเดียวอะ มันไม่ไปหาเพื่อนๆน่ะ ทำไมไม่ไปอยู่กับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆเล่นอยู่ตรงนู้นเต็มเลย
ช่วยตรงนี้
ไปแล้ว มานี่แล้ว วาย
มาแล้วอ่ะ
มาแล้ว
อีตกได้วิ่งมา ไปแล้วแต่มาแล้ว
นี่มันไปแล้วนี่ มาดมดอกไม้เหรอ
มามานะตุ้ง
อยู่นี่ไง พามันไปทางนี้ป่ะ มานี่เร็ว มันวิ่งเล่นอยู่ข้างบนนู่นแล้ว
มันวิ่งมาตรงนี้ได้แม่อยู่ไหน
มาช่วงวันลอยกระทงก็เลยได้ชื่อกระทงทอง มาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงกำลังวิ่งออกจากมุม